สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันวัฒนีศักดิ์กลางค่ะ
ครับผมมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกวันนี้เลยนะครับ ที่ประชุมผู้บริหารองค์กรหลักกระทรวงศึกษาธิการได้หารือวาระการประชุมที่สำคัญสำคัญดังต่อไปนี้ครับ ที่ประชุมได้รับทราบและเห็นชอบแนวทางการพัฒนาคุณภาพหนังสือเรียนและจัดส่งหนังสือเรียนให้ทันภายในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งหนังสือเรียนจะถูกจัดส่งถึงโรงเรียนสำหรับแนวทางการปฏิบัติการจัดซื้อหนังสือเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ควรมีการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดสรรงบประมาณค่าหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดอ่าน ไม่อนุญาตให้นำไปใช้ในกิจกรรมอื่นๆ หากมีงบประมาณค่าหนังสือเรียนเหลือใช้ ให้ซื้อหนังสืออ้างอิง พจนานุกรม ดิกชันนารี หรือหนังสือประกอบการอ่านเข้าห้องสมุดและควรมีการเพิ่มจำนวนคณะกรรมการการตรวจสอบและปรับปรุงระบบการตรวจสอบหนังสือเรียนให้เหมาะสม เพื่อความรวดเร็วในการดำเนินการ รวมถึงควรปรับเพิ่มงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับค่าหนังสือเรียนให้มากขึ้นในทุกระดับชั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่านและจัดให้มีการระดมทรัพยากร เพื่อจัดซื้อจัดหาหนังสือเรียนด้วย เนื่องจากการจัดหนังสือเข้าห้องสมุดจะมีประโยชน์มากกว่าการสร้างห้องสมุดที่จะต้องใช้งบประมาณสูงกว่า ที่ประชุมให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปทำความเข้าใจและสร้างค่านิยมให้แก่ผู้ปกครองและชุมชน ให้มีส่วนในการจัดซื้อหนังสือให้เด็ก ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองที่มองว่าการซื้อหนังสือเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะจัดหาให้ฟรี ส่วนนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพนั้น เป็นเรื่องต่อเนื่องและมีปัญหามาก หากไม่นำผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจริงต่อผู้เรียน หรือสภาพความเป็นจริงมาเป็นตัวตั้ง ทำให้ดำเนินการไปแบบใช้วาทกรรม หรือแนวความคิดแบบผิวเผินนั้น เป็นเรื่องที่จะต้องดูรายละเอียดกันต่อไป นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รับทราบความก้าวหน้าระบบ Admission ซึ่งเป็นผลมาจากการหารือในครั้งก่อนนี้ นั่นคือ ได้มีการเลื่อนสอบ Admission เท่าที่สามารถทำได้ สำหรับส่วนของสถาบันทดสอบการทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน หรือสทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เลื่อนการสอบ แกด แพท ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากวันที่ เจ็ด ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจะประกาศผลสอบในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการตั้งคณะทำงานหารือ ซึ่งขณะนี้ได้ยุติเบื้องต้นว่า ผู้เรียนสายสามัญสนใจที่จะใช้โมเดลการสอบเข้าคณะแพทย์ที่มีการจัดสอบร่วมกัน เช่น คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เป็นต้น แต่ยังมีการหารือว่าจะมีการนำข้อสอบที่ได้พัฒนาขึ้นมาเอง หรือข้อสอบของสทศ.มาใช้ ทั้งยังได้มีความพยายามดึงผู้สอบให้เข้ามาสู่ Clearing House ให้มากขึ้น สำหรับข้อสรุปเบื้องต้นในการพิจารณาคัดเลือกผู้เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาจะอยู่ใน สี่ กลุ่มคือ หนึ่ง การสอบ โอเน็ต สอง การทดสอบร่วมกันและใช้ข้อสอบที่พัฒนาขึ้นมาเอง หรือข้อสอบของสทศ.และ สาม การทดสอบวิชาเฉพาะที่ระบุว่าต้องสอบไม่เกิน หก วิชา สี่ การใช้ผลการเรียนเฉลี่ยเพื่อให้เป้าหมายของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ต้องการจะดึงผู้สอบเข้าสู่ระบบกลางให้ได้มากที่สุด และลดการจัดสอบเอง โดยจะพยายามจัดให้มีการสอบให้เสร็จสิ้นหลังเดือนมีนาคมของทุกปีครับ สำนักงานกศน.โดยศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร จัดงานมหกรรมเกษตรแห่งชาติครั้งที่ สิบหก เพื่อเผยแพร่แนวพระพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร ร่วมกับเครือข่ายเกษตรกรและหน่วยงานในโครงการพระราชดำริ จัดงานมหกรรมเกษตรธรรมชาติขึ้น เพื่อเผยแพร่แนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นการรวมพลังของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนในการเผยแพร่ผลงานนิทรรศการด้านเกษตรกรรม และเทคโนโลยีด้านการเกษตร อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่วิธีการเพาะปลูกแบบธรรมชาติตามแนวพระราชดำริไปสู่เกษตรกรครับ นายประเสริฐบุญเรือง เลขาธิการกศน.ฐานะประธานเปิดงานกล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้ความสนใจ มาออกร้านจำหน่ายผลิตผล และสินค้าทางการเกษตรที่เน้นผลผลิตปลอดสารพิษครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการอ่านออกเขียนได้ณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดระยองค่ะ นายธวัชชัย อุ่ยพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หรือสพป.ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีความสำคัญมาก ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติ โดยปัญหาในตอนนี้ก็คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ และยังมีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งเหตุนี้เองทำให้ทางสพป.จึงได้จัดโครงการห้องเรียนบริบาลขึ้น โดยมีจุดประสงค์ที่สำคัญ คือเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย และแก้ไขปัญหาเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ให้ลดลงห้องเรียนบริบาลจะเน้นด้านการสอนให้นักให้นักเรียนรู้จักพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และการสะกดคำ โดยกลุ่มเป้าหมายจะอยู่ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงหก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ห้องเรียนบริบาลนั้นจะแบ่งลำดับของนักเรียนเป็น สี่ ลำดับ ได้แก่ หนึ่ง ลำดับศูนย์ คือผู้ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลย สอง ลำดับหนึ่ง คือผู้ที่อ่านออกเขียนได้บ้างสาม ลำดับสอง ผู้ที่อ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์ และ สี่ ลำดับสาม คือผู้ที่อ่านออกเขียนได้ในระดับที่ดีมาก ซึ่งผลที่ออกมาจะเห็นได้ว่านักเรียนที่เข้าโครงการอ่านออกเขียนได้นั้น มีทักษะในการอ่านเขียนที่สูงขึ้น และนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยผลที่ออกมานั้นเกิดจากการที่ครูผู้สอนใช้เทคนิคในการสอนแบบสอนไปเล่นไป โดยจะจัดการสอนในรูปแบบของเกม ทำให้นักเรียนตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ สภากาชาดไทยสานต่อโครงการ Let Them See Love สองพันสิบสี่ ปีที่ แปด ความรักทำให้คนตาบอด รณรงค์คนไทยแจ้งบริจาคดวงตาแทนญาติผู้จากไปให้คนตาบอดได้กลับมามองเห็นคนที่รักอีกครั้งค่ะ เนื่องในโอกาสพิเศษวันวาเลนไทน์ในปีนี้ ศูนย์ดวงตาและศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ผนึกกำลังกับบริษัท ทู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ส่งเสริมคุณค่าแห่งการให้ในเดือนแห่งความรัก เดินหน้าโครงการ Let Them See Love สองพันสิบสี่ ปีที่ แปด ด้วยแนวความคิด ความรักทำให้คนตาบอด เชิญชวนคุณผู้ชมบริจาคดวงตาให้กับผู้ป่วยกระจกตาพิการ ได้กลับมามองเห็นคนที่รักอีกครั้ง โดยการโทรแจ้งบริจาคดวงตาของญาติที่เสียชีวิต ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หก สี่ เก้า สอง เจ็ด หรือสายด่วนศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย หนึ่ง หก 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 หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ขณะเดียวกันคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการภาพถ่ายที่สื่อถึงเรื่องเรื่องราวของการเป็นผู้ให้และผู้รับอย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยในภาพนั้นเป็นรูปของศิลปินดารานักแสดงที่มีชื่อเสียง ซึ่งสื่อถือเป็นตัวแทนของผู้โทรแจ้งบริจาคดวงตาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้ปัจจุบันยังมีผู้ป่วยที่รอเปลี่ยนกระจกตามากถึง แปด พันหกร้อยยี่สิบสาม คน แต่สถิติในปีที่ผ่านมา ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ได้รับบริจาคดวงตาจากญาติผู้เสียชีวิตเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ดวง และมีผู้ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเพียง หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายเท่านั้นค่ะ
อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน จัดงานวัฒนธรรมสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ราชอาณาจักรไทย เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันมาโดยตลอดระยะเวลา สี่ร้อย ปีของทั้งสองประเทศครับ ดอกเตอร์ทัศนัยวงศ์พิเศษกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ และในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ กล่าวในพิธีเปิดงาน วัฒนธรรมสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านราชอาณาจักรไทยว่า การร่วมมือในครั้งในครั้งนี้เพื่อให้เกิดพื้นที่แลกเปลี่ยนด้านวิชาการระหว่างกัน และแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ที่ผูกพันแนบแน่นกันมาตลอดระยะเวลา สี่ร้อย ปี ขณะเดียวกันยังจะมีส่วนช่วยในการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีต่อกันตลอดไป ด้านนายมุสตอฟา นัจจยาริยอนซอเดะที่ปรึกษาฝ่ายวัฒนธรรมกล่าวว่า ทั้งสองประเทศมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันมาก ไม่ว่าจะเป็นจารีตประเพณี ภาษาที่ใช้ ศาสนาและวัฒนธรรม ดังนั้นทางศูนย์วัฒนธรรมสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ประจำกรุงเทพมหานคร จึงเห็นว่าอารยธรรมของทั้งสองประเทศนั้น ควรค่าแก่การนำมาถ่ายทอดให้ประชาชนทั้งสองประเทศได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของอารยธรรม ผ่านการแลกเปลี่ยนทางวิชาการในทุกมิติ สำหรับกิจกรรมภายในงานนั้นจะประกอบด้วย นิทรรศการภาพถ่ายอิหร่านทูเดย์และภาพวาดโดยศิลปินอิหร่าน นิทรรศการศิลปะหัตถกรรมอิหร่าน รวมทั้งชุดประจำชาติ พร้อมสนุกกับกิจกรรมเติมแต่งสีสันลวดลายเปอร์เซียลงในที่คั่นหนังสือ และภาพยนตร์อิหร่านที่เข้าชิงรางวัลในเทศกาลเมืองคานส์ครับ ครับในช่วงต่อไปเราไปติดตามสารคดีเกี่ยวกับการศึกษาของคนบนพื้นที่สูงนะครับของชาวไทยภูเขา กับศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านแม่เฮียอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในโครงการเด็กน้อยช่วยสอนครับ
ชุมชนบ้านห้วยเหียหมู่ที่สี่ตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่เพียงเป็นชุมชนบนพื้นที่สูงที่ประสบปัญหากับความยากลำบากของเส้นทางการคมนาคมและการเข้าไม่ถึงการบริการของภาครัฐเท่านั้น แต่ยังพบว่าคนในชุมชนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ยังมีผู้ไม่รู้หนังสืออีกเป็นจำนวนไม่น้อย และที่สำคัญผู้ใหญ่ที่เคยสื่อสารภาษาไทยได้เมื่อมีอายุมากขึ้นก็เริ่มที่จะลืมหนังสือไทยอันเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยเฮีย โดยครูประทุมดีกล่อมศรี มีความตระหนักถึงปัญหาและพยายามหาแนวทางแก้ไข จึงจัดทำโครงการเด็กน้อยช่วยสอนด้วยการให้ผู้เรียน สวมบทบาทเป็นครูอาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนการสอนให้กลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือซึ่งมีทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่ของชุมชนบ้านห้วยเฮีย ครูได้ออกแบบการดำเนินงานด้วยการหาอาสาผู้สอนจากผู้เรียนของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยเฮียระดับประถมศึกษาจำนวนสิบห้าคน และเรียกเด็กอาสาสอนกลุ่มนี้ว่าเด็กน้อยช่วยสอนพร้อมทั้งนำกลุ่มเป้าหมายผู้ไม่รู้หนังสือในชุมชนจำนวนสามสิบคนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ในส่วนของกระบวนการดำเนินงานนั้นได้ใช้หลักการการมีส่วนร่วมของครูผู้เรียนและชุมชนดำเนินกิจกรรมโดยเริ่มจาก การสำรวจผู้ไม่รู้หนังสือของชุมชนบ้านห้วยเฮียโดยใช้แบบสำรวจ วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและวางแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้
พ่อแม่และญาติพี่น้องเราในชุมชนนะคะ โดยเราจะมีสื่อ
ครูให้ความรู้แก่เด็กน้อยช่วยสอนถึงวิธีการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ
มีรสหวาน กินอร่อย
เด็กน้อยช่วยสอนทุกคนจึงเตรียมสื่ออุปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนรู้เช่นแบบเรียนเพื่อการรู้หนังสือ บัตรคำและรูปภาพเป็นต้น จากนั้นจึงเริ่มจัดการเรียนการสอนภาษาไทยให้แก่ผู้ไม่รู้หนังสือ โดยใช้สถานที่เรียนภายในศูนย์การเรียน ที่บ้านหรือที่อื่นๆตามโอกาสที่เหมาะสม ซึ่งวิธีการสอนนั้น เด็กน้อยช่วยสอนกลุ่มนี้ จะใช้สื่อการเรียนรู้ประกอบการสอนด้วย ทั้งนี้สาระเนื้อหาที่สอนจะเน้นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยในขณะที่มีการจัดการเรียนการสอนนั้น ครูได้เฝ้าติดตามและสังเกตการจัดกิจกรรมอย่างใกล้ชิด ท้ายที่สุดของการจัดการเรียนการสอน ครูได้ทำการวัดผลการเรียนรู้โดยใช้แบบทดสอบการดูหนังสือเพื่อวัดทักษะทั้งสี่ด้าน ซึ่งผลจากการทดสอบพบว่าผู้เรียนกว่าร้อยละสี่สิบ มีทักษะในระดับดี เริ่มจากทักษะด้านการเขียนมากที่สุด รองลงไปเป็นทักษะด้านการฟัง พูดและการอ่านตามลำดับ ทั้งนี้ผู้เรียนสามารถเขียนชื่อสกุลของตนเองได้ อันเป็นที่น่าชื่นชมยิ่งนักณวันนี้ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยเฮีย ไม่เพียงดำเนินกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อพัฒนาเด็ก เยาวชน และผู้ใหญ่ ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเท่านั้น แต่ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กๆ ให้เป็นครูน้อย เพื่อช่วยสอนภาษาไทยให้กับคนในชุมชนบนพื้นที่สูงแห่งนี้ ให้มีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดไป
ท่ามกลางสถานการณ์ทางบ้านเมืองที่กำลังร้อนระอุค่ะ นักวิชาการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เสนอแนะการหันเข้ามาเจรจาหาทางออกร่วมกันทั้งสองฝ่าย พร้อมทั้งให้มุมมองว่ากระบวนการนักศึกษาในยุคปัจจุบันไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ยังคงแสดงออกซึ่งบทบาทหน้าที่ทางการเมืองแตกต่างตามบริบทของตนเอง ขณะเดียวกันก็เป็นการรวมตัวกันกลุ่มก้อนเล็กๆนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เทียบเท่ายุค สิบสี่ ตุลา ภายหลังการบรรยายหัวข้อขบวนการนักศึกษากับการเมืองไทย อดีต ปัจจุบัน อนาคต อาจารย์ดรประจักษ์ก้องกิรติ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวว่าปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป ภายใต้บริบททางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ตลอดจนระบบการศึกษาในเชิงพาณิชย์มากขึ้น ดังนั้นการแสดงออกทางบทบาทหน้าที่ของนักศึกษาในทางการเมือง เช่นขบวนการนักศึกษาในยุค สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก คงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว นักศึกษาหลายคนหลายกลุ่ม ก็ยังคงมีการแสดงออกทางบทบาทหน้าที่ในการรับใช้สังคม และพิทักษ์ประชาธิปไตยอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่เพียงไม่ได้ทำเป็นขบวนการใหญ่ที่มีจำนวนคนมหาศาลเหมือนในอดีต อาจารย์ดรประจักษ์ก้องกิรติกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า แท้ที่จริงแล้วนั้นกระบวนการนักศึกษาทั่วโลก ตกอยู่ในภาวะซบเซาไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ดังนั้นในมุมมองส่วนตัวจึงเห็นว่านักศึกษาทุกคนจำเป็นต้องค้นหาบทบาทของตนที่ตอบโจทย์สังคมได้ จากนั้นจัดตั้งองค์กรหรือรวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมภายใต้บริบทที่เหมาะสม ขณะที่ประเด็นคำถามเกี่ยวกับทางออกทางรอดของประเทศในสถานการณ์บ้านเมืองในเวลานี้ อาจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกิรติเสนอมุมมองว่าการหันเข้ามาเจรจากันของทั้งสองฝ่ายคือหนทางสุดท้ายหนทางเดียว จากนั้นให้หันกลับมาแข่งขันกันภายใต้ระบอบประชาธิปไตยย่อมจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับ กระทรวงสาธารณสุขเร่งทำความเข้าใจภัยร้ายของหนูตามบ้านเรือนและออฟฟิศในการแพร่เชื้อโรคฉี่หนูทำให้คนเสียชีวิตได้ภายใน ห้า วันค่ะ นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าโรคเลปโตสไปโรซิสหรือที่เรียกว่าโรคฉี่หนูแต่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าโรคนี้พบได้ในเฉพาะทุ่งนาหรือพื้นที่น้ำท่วมขังแต่ในความเป็นจริงแล้วหนูอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนหรือสำนักงานต่างๆที่เป็นพาหะนำโรคนี้มาสู่คนโดยเชื้อจะอยู่ในฉี่ของหนูที่ติดเชื้อได้นานหลายเดือนและประชาชนจะต้องดูแลความสะอาดอาคารสำนักงานโต๊ะทำงานโต๊ะอาหารไม่เห็นเป็นไม่ทำให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของหนูกำจัดขยะเศษอาหารเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งดำรงชีวิตของหนูและหากมีหนูควรใช้อุปกรณ์ดักหนูและกำจัดทิ้งทั้งนี้เชื้อโรคฉี่หนูจะเข้าสู่ร่างกายของคนเราได้สองทางคือทางปากจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนและเชื้อไชเข้าทางแผลเยื่อบุในปากหรือตาหรือรอยผิวหนังถลอกรวมทั้งผิวที่แช่ผิวหนังปกติที่แช่น้ำนานๆเชื้อก็สามารถไชผ่านเข้าไปได้หลังติดเชื้อประมาณสิบวันจะมีอาการป่วยมีลักษณะเฉพาะต่างจากโรคอื่นได้แก่มีไข้สูงทันใดปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะที่น่องโคนขาของทั้งสองข้าง นอกจากนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เสียชีวิตในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาช่วงเวลาเริ่มป่วยจนถึงเสียชีวิตมีเวลาเท่ากับ ห้า วันเท่านั้นขณะที่ในกลุ่มผู้ป่วยรอดชีวิตจากโรคฉี่หนูพบว่าเป็นผู้ป่วยที่ไปพบแพทย์หลังจากเริ่มมีอาการป่วยแล้วไม่เกิน สาม วันขณะนี้ถ้าหากสงสัยว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคฉี่หนูจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีพร้อมเล่าประวัติเสี่ยงการติดเชื้อเพื่อแพทย์จะได้รักษาได้ทุกอย่างถูกต้องเพื่อลดโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตค่ะ
ครับและสำหรับในช่วงท้ายของวันนี้นะครับผมก็มีโครงการดีๆมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมทราบด้วยนะครับกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะครับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนในช่วงภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นครับ
ค่ะ โดยจะมีทั้งหมด แปด ค่ายด้วยกันนะคะ คือค่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว ค่ายนักดาราศาสตร์น้อย ค่ายสนุกกับวิทยาศาสตร์ ค่ายฝึกกีฬาพื้นฐานภาคฤดูร้อน ค่ายยังดีไซเนอร์ ค่ายโรโบคับ ค่าย ดี ไอ วาย Family Rally ซึ่งที่จะซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยนี้ค่ะ
ครับผมก็คือที่ท้องฟ้าจำลองที่เรารู้จักกันนี่เองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีค่ายคิดไซนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์สร้างสรรค์เยาวชน กระจ่างบริรักษ์นิติเกษตรครับ โดยจะกิจกรรมดังกล่าวนะครับ เป็นกิจกรรมที่เยาวชนจะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ แบบบูรณาการ ผ่านกระบวนการค่ายโดยกิจกรรมปฏิบัติการครับ เยาวชนจะต้องลงมือทำด้วยตนเอง และถือว่าเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงครับ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะยังจะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นและเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ในการที่จะศึกษาหาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะพัฒนาตนเอง และนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ครับกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนภาคฤดูร้อนของศูนย์วิทยาศาสตร์นี้นะครับ เป็นการเพื่อการศึกษาในการในแต่ละค่ายนะครับ จะมีกิจกรรมและรายละเอียดแตกต่างกันไปครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะโดยจะเปิดรับสมัครเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ หากท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนคนใดสนใจจะติดต่อสอบถามได้ทางไหนคะคุณกิติกร
ครับผมสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ครับ และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซน์แพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี ครับผม
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้หรือทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ETVThai ดอท ที วี และสามารถชมคลิปข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ETVNEWS THAI ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับ คุณวาทินีสกางและผมกิติกรนันทวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว ETV ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ